ความทุกข์ยากลำบากไม่ใช่สิ่งที่พวกเราทุกคนปรารถนาใช่ไหมครับถ้าเลี่ยงได้เราก็อยากจะเลี่ยง บางคนครับยอมลดมาตรฐานศีลธรรมของตัวเองเพื่อจะทำให้ทุกข์ยากลำบากน้อยลงครับ พี่น้องครับ ความทุกข์ยากลำบากอย่างหนึ่งของคนที่เป็นผู้เชื่อคือ การดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้าครับ อาจารย์เปาโลบอกว่า ผู้เชื่อที่ต้องการดำเนินตามทางของพระเจ้าจะถูกข่มเหงฮะ หลายครั้งครับคริสเตียนยอมโอนอ่อนผ่อนตาม นะตามวิถี ของโลกครับเพื่อจะให้ตัวเองนั้นกลืนกับคนของโลกเพื่อจะไม่ไม่ถูกการข่มเหงจะมีความทุกข์ยากลำบากน้อยลงฮะ พี่น้องครับ พี่น้องที่เทสะโลนิกาในเวลานั้นเหมือนกันครับ เพราะ เขาถูกข่มเหงอย่างหนัก ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตเขาอาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายมาหนุนใจในฉบับที่หนึ่งและความทุกข์ยากลำบากไม่ได้ลดลงครับอาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายฉบับที่สองหนุนใจเขาให้ทรหดอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น และให้หวังใจในพระเจ้าผู้ทรงจะเสด็จมานั้นน้องที่รักครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมสองเทสะโลนิกาครับเมื่อวานอ่านบทที่หนึ่งนะครับสอง สามและไปแตะพระธรรมกาลาเทียหน่อยหนึ่งเอาละครับอยากจะบอกพี่น้องว่าในพระธรรมสองเทสะโลนิกานั้นนะครับเป็นพระธรรมสั้นๆมีเพียงแค่สามบทแต่เนื้อหาใจความมีความน่าสนใจครับวันนี้ครับ Thanon Sophonwisan จะสรุปให้พี่น้องฟังในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่าเนื้อหาใจความนั้นมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ ในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งครับ ความ ทุกข์ยากลำบากของพี่น้องที่เทสะโลนิกาเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะครับการข่มเหงยังมีอยู่ครับและยังมีมากขึ้นเสียด้วยซ้ำ หลังจากที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเขาแล้วครั้งที่แล้วนะครับในฉบับที่หนึ่ง พอมาฉบับที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าการข่มเหงมันถูกยืดยาวออกไป อาจารย์เปาโลก็กลัวว่าพี่น้องที่นั่นจะถอดใจจะท้อใจและละทิ้งความเชื่อแต่ได้ยินข่าวข่าวจากทิโมธีที่มาส่งข่าวให้อาจารย์เปาโลจึงรู้ว่าพวกเขายังยืนหยัดอยู่ในความเชื่ออยู่จึงเขียนจดหมายฉบับที่สองครับเพื่อเป็นการหนุนใจพี่น้องที่นั่น นะฮะอาจารย์เปาโลบอกว่าการยอมทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นการพิสูจน์ว่า เรา เหมาะสมกับอาณาจักรของพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์เปาโลยังเน้นแล้วก็ชี้ไปที่พระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรมฮะ พระองค์ทรงยุติธรรมในการพิพากษาเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา พระองค์จะทรงลงโทษผู้ที่ไม่เชื่อ ผู้ไม่เชื่อที่ข่มเหงคริสตจักร พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะพินาศอย่างนิจนิรันดร์แน่นอนครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์เปาโลยังบอกว่า พระเจ้าพระองค์จะทรงนำเอาความทุกข์ลำบาก คืนสนองแก่คนที่ข่มเหงคริสเตียน พวกเขาจะถูกแยกออกให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ และพบกับความพินาศเป็นนิจ ดังนั้นคนที่เป็นคริสเตียนที่ถูกข่มเหงครับ ให้หวังใจว่า วันที่พระเจ้าพระองค์เสด็จมา คนที่ข่มเหงเขาจะถูกพิพากษา ตัวเขาเองจะถูกย้ายเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าชั่วนิรันดร์และจะอยู่กับพระองค์อย่างมีสันติสุขตลอดไปฮะ นะครับพี่น้องครับ ในข้อสิบและข้อสิบสองอาจารย์เปาโลบอกว่า พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติเมื่อชีวิตของคริสเตียนถูกพิสูจน์ถึงความเชื่อของตนเองฮะ ถูกพิสูจน์ยอมอดทนนะไม่โอนโอนอ่อนผ่อนตาม ขณะที่ตัวเองถูกกดขี่ข่มเหงครับ ไม่ประนีประนอมนะไม่ลดมาตรฐานศีลธรรมและไปทำบาปนะละทิ้งพระเจ้า จะสังเกตว่าพี่น้องเทสะโลนิกา ก็ได้รับสิ่งนั้นแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลก็ชื่นชมเขาตลอดเลยครับว่าเขานั้นมีความเชื่อมีความรักต่อคริสตจักรอื่นๆนะ แต่เขาจะได้รับเกียรตินั้นได้รับสง่าราศีนั้น สมบูรณ์แบบเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครับท่านที่รักครับดังนั้นฮะ ถ้าเราดูจากบริบทของเทสะโลนิกาและเรามาดูชีวิตเราถ้าใครพบกับความทุกข์ยากลำบาก อดทน ทุกข์ยากนะครับ ในสังคมที่ตัวเองอยู่มีความขัดแย้งทางความเชื่อ พ่อแม่ที่บ้านข่มเหง นะครับไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าครับ แต่การที่เราอดทนได้ เรายืนหยัดได้เรารักษาความเชื่อได้ มันทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตฮะ ทำให้เราเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณมีความเชื่อหนักแน่นมั่นคงขึ้นครับ และชีวิตที่ว่านี้ เป็นการพิสูจน์ว่าเรานั่นแหละครับ เป็นคนของพระเจ้าอย่างแท้จริงฮะ เป็นชีวิตที่มีชัยชนะ และวันที่พระเยซูพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานั้นพระองค์จะแสดงให้มนุษย์ทุกคนว่า พระองค์และผู้เชื่อทุกคนนั้นเป็นฝ่ายชนะอย่างสมบูรณ์ครับท่านที่รักครับ ในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สองอาจารย์เปาโลเตือนครับ เตือนพี่น้องที่นั่นว่า ระวัง อย่าถูกหลอกนะ อาจารย์เปาโลห่วงฮะว่าพี่น้องที่เทสะโลนิกาจะพลาดท่าเสียทีให้กับคำสอนเทียมเท็จ คนที่เข้ามาหลอกลวงคำสอนที่ไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า จึงเตือนให้ ให้ระวังและตอกย้ำถึงความจริงที่เขาต้องยึดมั่นครับ นะเพื่อเขาจะไม่ สั่นคลอนในความเชื่อ นี่แหละครับอาจารย์เปาโลเองเนี่ยพระองค์ทรงขออภัยอาจารย์เปาโลพูดถึงคนสามกลุ่ม นะ ในบทที่หนึ่ง คนที่ข่มเหงบทที่สองเนี่ยอาจารย์เปาโลพูดถึงคนที่สอนผิด บทที่สามอาจารย์เปาโลพูดถึงคนที่เกียจคร้าน อาจารย์เปาโลใช้คำพูดหลายคำนะครับที่พูดถึงคนที่สอนผิดในบทที่สองเนี่ย นะครับข้อยี่สิบสามพูดว่า คนนอกกฎหมาย หรือว่าผู้ที่ถูกกำหนดให้พินาศ ข้อยี่สิบสี่บอกว่าผู้ที่ต่อต้านข้อยี่สิบเก้าบอกว่าเป็นซาตาน ซึ่งซาตานนี้เราก็บอกว่าพวกนี้เป็นปรปักษ์กับพระคริสต์นะ ดังนั้น ผู้สอนผิดจะใช้อะไรบ้างครับมาล่อลวงฮะ นั่นแหละครับจำไว้นะครับในปัจจุบันก็ยังใช้ได้ครับ คนที่สอนผิดที่จะเข้ามาในคริสตจักรหนึ่งฮะจะใช้คำพยากรณ์ ในสมัยนั้นเขาใช้รายงานใช้จดหมายฮะ แล้วก็มีคำพูดมีข่าวสารมีเอกสารต่างๆแล้วแอบอ้างคนที่น่าเชื่อถือฮะ ดังนั้นในสมัยอาจารย์เปาโลนั้นพวกเขาแอบอ้างถึงวันเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา อาจารย์เปาโลเตือนพี่น้องที่นั่นและวันนี้ด้วย ใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาวันนั้นวันนี้นะครับให้เราฟันธงและฟันทิ้งไปได้เลยว่า สอนผิดอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับคนสอนผิดสอนเรื่องอะไรครับ สอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้พวกเรา ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยมีความหวั่นไหวตื่นตระหนกเกิดความไม่มั่นคงนะในความเชื่อที่กำลังดำเนินอยู่ ท่านที่รักครับในปัจจุบันเนี่ยในเวลานี้นะฮะ มีการสอนกันอย่างมากเลยเรื่องยุคสุดท้าย บางคนก็กลัวนะ นะกลัวหลายสิ่งหลายอย่างบอกให้ระวังนะแต่ คำสอนในยุคสุดท้ายในพระธรรมวิวรณ์เนี่ย พระธรรมวิวรณ์บอกว่าจงชื่นชมยินดีนะครับจงมีความสุขจงเปรมปรีใน คนที่ได้ยินคำสอนในวิวรณ์นั้นนะ ถ้าฟังแล้ววิตกกังวลแสดงว่าเป็นคำสอนเทียมเท็จและผิดนะฮะ นะครับไม่เพียงเท่านั้นฮะ พวกเขาคนที่สอนเท็จสอนเพี้ยนเนี่ยนะ บอกว่า พระเยซูจะเสด็จมาวันนั้นวันนี้แต่อาจารย์เปาโลบอกว่า พระองค์จะไม่เสด็จมาจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์สองอย่างเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับหนึ่งต้องมีการกบฏสองต้องมีคนนอกกฎหมายฮะ วันนั้นจะไม่มาถึงถ้าจะไม่มีการกบฏ วันนั้นจะไม่มาถึงถ้าจะไม่มีคนนอกกฎหมายซะก่อน นะ คนนอกกฎหมายนี่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นลูกแห่งความพินาศ อาจารย์เปาโลเขียนคำว่าปรปักษ์พระคริสต์ขึ้นมาคือพวกเขาจะยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นไปที่ไหนครับในพระวิหารหมิ่นพระเจ้านะครับ คนคนนั้นจะเป็นปรปักษ์พระคริสต์และยกตัวเองเป็นพระเจ้าเสียเองครับ นะพวกคำสอนเท็จคำสอนเพี้ยนคำสอนผิดเนี่ยนะฮะ อาจจะเข้ามาในคริสตจักรถามว่า คนนอกจะเอาเข้ามาได้ไหมครับ คนนอกเนี่ยเดินเข้าไปในคริสตจักรไปสอนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะไม่ได้หรอกครับยาก นะ แต่คำสอนนั้น จะมาจากบุคคล ที่เป็นคนภายในคริสตจักรเสียเองนั่นแหละครับ ดังนั้นเราต้องระวังบางที คนที่สอนพระคัมภีร์ในใน ในคริสตจักรเนี่ยพี่น้องครับเราต้อง back to basic นะเราต้องมาดูพระคัมภีร์นะครับ เราต้องเป็นเหมือนพี่น้องที่เบโรอาอาจารย์เปาโลสอนแล้ว เขาก็เอาคำสอนอาจารย์เปาโลเนี่ยมาตรวจดูว่าคำพยากรณ์ต่างๆที่อาจารย์เปาโลแอบอ้างเนี่ยที่พูดถึงในพันธสัญญาเดิมเนี่ยมีจริงไหมมาดูนะครับมาดูดังนั้นผมจึงหนุนใจครับเวลาพี่น้องฟังคำเทศนา เฝ้าเดี่ยว จดครับ พอจดเสร็จแล้วเนี่ยอยากให้มีกลุ่มมาย่อยพระวจนะพระเจ้า มาดูครับว่าท่านได้รับอะไรบ้างและตรงไหนที่ท่านสงสัยคำสอนอะไรที่ท่านรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องถามกันครับพูดคุยกัน อย่าปล่อยเลยตามเลยอย่าฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะไม่ได้ทำอะไรเลยนั้นขอพระเจ้าเมตตาให้เราเป็นคนที่ทำไมครับ ใส่ใจครับ ตรวจสอบคำสอนต่างๆที่เราได้รับเสมอถึงแม้คนนั้นจะเป็นผู้นำที่ใกล้ชิดกับเราก็ตามนะครับ นะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าการข่มเหงการสอนผิดการล่อลวงนั้นเปรียบเสมือนลมที่มาปะทะคริสเตียนครับ ทั้งร่างกายความคิดคำพูดความประพฤติ เปาโลสอนคริสเตียนให้มีเสถียรภาพครับ ดังนั้นคริสเตียนต้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักและเลือกพวกเราให้ได้รับความรอด เลือกโดยความเชื่อในข่าวประเสริฐซึ่งเป็นความจริงใช่ไหมครับ ไม่ใช่คำหลอกลวงไม่ใช่คำเทียมเท็จ นะจาก พี่น้องครับ เวลา คำสอนเทียมเท็จเนี่ย ในพระธรรมตอนนี้นะครับจะบอกอย่างดีว่า คนที่มาล่อลวงเนี่ยจะมาพร้อมกับการอัศจรรย์นะครับในที่นี้นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าในข้อเก้าบอกว่าซาตานนั้นก็เลียนแบบพระคริสต์เลียนแบบเรื่องอะไรครับเรื่องการอัศจรรย์ฮะ ซาตานสามารถทำการอัศจรรย์ทำหมายสำคัญ ผ่านผู้รับใช้ได้เหมือนกัน คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าจะถูกชักจูงไปครับ หลงติดตามมารซาตานและเป็นผู้รับใช้ของมัน คนที่อ่อนแอในความเชื่อก็จะถูกชักจูงไปครับดังนั้นพวกเราทุกคนต้องแยกสามารถแยกแยะได้ว่าการอัศจรรย์นั้นมาจากพระเจ้าหรือมาจากมารซาตานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์นะ ไม่ได้เน้นให้เราไปหาการอัศจรรย์มากนักนะครับ เพียงแต่ว่าการอัศจรรย์และพระวิญที่ที่เกิดขึ้นนะครับ จะนำเรามาหาข่าวประเสริฐครับ การอัศจรรย์ไม่ทำให้เราไปติดตามคนนะแต่การอัศจรรย์ต้องนำเรามาหาพระเยซูคริสต์มาหาข่าวประเสริฐ นั่นแหละครับ การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยน คนบาป มาเป็นคนของพระเจ้านะครับคนบาปที่กลับใจเป็นคนของพระเจ้าครับ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกไว้ในข้อสิบห้าฮะ จงมั่นคงไว้จงยึดคำสอนไว้ให้มั่นนะดังนั้นพวกเราทุกคนครับ นะให้เรายึดคำสอนพระเจ้าพระเจ้าไว้ให้มั่นนะครับในพระธรรมสองเธสะโลนิกาบทที่สามเนี่ยอาจารย์เปาโลเน้นในเรื่องความเป็นเอกภาพแล้วครับการที่พี่น้องอยู่ด้วยกันต้องช่วยเหลือกันดูแลซึ่งกันและกัน ใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมฮะ เสริมสร้างซึ่งกันเข้าสู่การเจริญเติบโตในฝ่ายวิญญาณอย่างสมดุลคือมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้าและก็มีชีวิตในการประกาศข่าวประเสริฐครับเริ่มต้นเองอาจารย์เปาโลพูดถึงเรื่องการอธิษฐานครับเพราะตัวท่านเองอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เทสะโลนิกา และ อาจารย์เปาโลบอกว่า เพราะว่าพวกเขาจะต้องประกาศข่าวประเสริฐพอประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยจะต้องถูกข่มเหง ดังนั้น การที่จะมีชัยชนะ ต่อการถูกข่มเหงได้พวกเขาต้องอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า ครับ อาจารย์เปาโลจึงอธิบายว่าข่าวประเสริฐที่ประกาศออกไปนั้นจ้องต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคหรือความชั่วร้ายอะไรหลายๆอย่าง เราจะรอดพ้นจากความชั่วร้ายเหล่านั้นได้อย่างไร ครับ อาจารย์เปาโลบอกว่า เมื่อพระเจ้า ทรงใช้เราไปเนี่ยนะครับพระองค์จะทรงประทานกำลังให้กับเรา และเราจะรับกำลังจากพระเจ้าได้ต้องเข้ามารับกำลังด้วยการอธิษฐานกับพระองค์ครับ เชื่อมั่นในความสัตย์ซื่อของพระองค์เชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นงานที่พระองค์ทรงมอบหมายให้เราทำและเชื่ออย่างมั่นคงนะครับว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราพระองค์ทรงทำงานร่วมกันกับเรานะครับพระองค์จะทรงนำเราให้ก้าวพ้นผ่านปัญหาไปได้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์อาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อพวกเขาและ อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าให้เขาอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันด้วย การอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน แสดงถึงการพึ่งพาไว้วางใจพระเจ้า ร่วมกันครับ การที่เราอธิษฐานกันทุกเช้านะครับเราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้น การที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานเผื่อคนอื่นเนี่ยเป็นการบอกวุฒิภาวะ ฝ่ายวิญญาณของเราเหมือนกัน คนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับเขาจะไม่ค่อยอธิษฐานเผื่อคนอื่นจะอธิษฐานเผื่อเผื่อตัวเองขอขออย่างเดียวนะเพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่คนที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณเขาจะนึกถึงผู้อื่นแล้วก็อธิษฐานเผื่อผู้อื่นสม่ำเสมอเห็นไหมครับ ดังนั้นในข้อสามข้อสี่ข้อห้าบทที่สามเนี่ยอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าชีวิตของคริสเตียน จะต้องเติบโตขึ้นนะต้องเติบโตขึ้นนะครับ คือพัฒนาชีวิตในฝ่ายวิญญาณ ให้มีความรักของพระเจ้ามากขึ้นคือนึกถึงคนอื่นมากขึ้นนะพอนึกถึงคนอื่นมากขึ้นใจเราก็จะไปอยู่ในใจของเขาเข้าใจบริบทของชีวิตเขาและจะอธิษฐานเผื่อเขามากขึ้นนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจารย์เปาโลจึงบอกในข้อห้าต่อไปว่า ให้เขาเนี่ยนะครับ รับความรักพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำใจของผู้เชื่อให้เข้ามาถึงความรักของพระเจ้าและถึงความทรหดอดทนที่เหมือนกับพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทรหดอดทนและอาจารย์เปาโลจึงหนุนใจพี่น้องท่านด้วยว่า ท่านต้องทรหดอดทนนะครับการนำใจ เข้าไปในความรักของพระเจ้าและในความอดทนของพระคริสต์หมายถึงว่า ต้องทำให้เข้าใจในความรักของพระเจ้า ทรหดอดทนของพระเยซูคริสต์ต้องเข้าใจตรงนั้น และสำแดงความรัก ความทรหดอดทนในการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยท่านที่รักครับ ถ้าคริสเตียนไม่ทรหดอดทน เราจะยอมโอนอ่อนผ่อนตามไปตามกระแสของโลกครับเพราะเรากลัวกลัวความความลำบากเรากลัวความทุกข์ครับ เจ้าเราจึงหนุนใจพี่น้องว่าอย่าไปกลัวความทุกข์นะ สู้ทนนะ เราอยู่บนโลกนี้ไม่นาน นะครับ และอาจารย์เปาโลก็พบว่า มีพี่น้องบางคนครับที่เทสะโลนิกาเนี่ย มีความเกลียดค้านความเกลียดค้านในที่นี้อาจจะเกิดจากความเชื่อที่สุดโต่งเกินไปนะครับเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะมาแล้วฮะ ไม่ทำการทำงานพี่น้องครับเชื่อไหมครับความคิดแบบนี้ความเชื่อแบบนี้เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยนะ มีพี่น้อง ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วไม่ทำการทำงานอะไรครับรอครับ บางคนนะครับศิษยาบาลบอกว่า ถ้าใครอยากพบพระเยซูคริสต์ก่อนนะกลัวพระเยซูคริสต์ไม่ไม่ไม่พบเรานะตอนพระองค์มาเนี่ยต้องให้ขึ้นไปอยู่ที่สูงนะครับบางคนก็ไปอยู่บนต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะโอ้บางคนก็เอาธงเอาทองที่มีอยู่นะขายถวายโบสถ์หมดเลยนะครับโอ้นี่เป็นความคิดที่ค่อนข้างสุดโต่งมาก นั้นคนที่เป็นคริสเตียนในเทสะโลนิกาบางคนเข้าใจผิดครับว่า อีกไม่นานพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา จึงละทิ้งการงานครับไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างฮะ ทำให้เป็นภาระแก่คนอื่น อาจารย์เปาโลจึงเตือนคนเหล่านี้ครับว่า ต้องทำงานเลี้ยงชีพครับอย่าเป็นภาระใคร ถ้าใครเกียจค้านก็อย่าเข้ากินฮะ <laughs> นะครับใครเกียจค้านต้องกลับตัวกลับใจมาทำงาน แล้วก็สั่งเด็ดขาดเลยนะอย่าไปคบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกคนที่ขี้เกียจ นะถ้าคนเหล่านั้นยังไม่ยอมฟังคำเตือนยังไม่กลับใจมาทำงานนะและจากการที่อาจารย์เปาโลตักเตือนคนที่เกียจค้านเนี่ยนะครับทำให้เราเห็นหลักการ ในการลงโทษในการลงวินัยในการตักเตือนพี่น้องภายในคริสตจักรอาจารย์เปาโลให้หลักการแบบนี้ครับอันดับแรกเลย ต้องดูครับว่า เขาผิดยังไงครับอะไรที่เรียกว่าผิดฮะในสมัยนั้น ถ้าใครดำเนินชีวิต ไม่ได้อยู่ในตามแบบที่อัครทูตวางไว้ เขากำลังดำเนินชีวิตที่ผิดครับ แต่ในปัจจุบันนะพระคัมภีร์เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราต้องมาดูว่าถ้าพี่น้องคนใดดำเนินชีวิต นะครับ ไม่สอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้าไม่สอดคล้องกับ วัฒนธรรมอันดีงามของคริสตจักรของคนในสังคมแบบนั้นนะครับแล้วก็ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ด้วยอันนี้เรียกว่าผิดครับ พอเขาผิดแล้วทำยังไงครับ ก็ต้องลงวินัยครับ ผู้นำ กับกรรมการคริสตจักรผู้ปกครอง ร่วมกันครับลงวินัย และการลงวินัยเนี้ยคริสตจักรผู้นำจะต้องชี้แจงให้สมาชิกทุกคนทราบว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างกับคนที่ถูกลงวินัย นะครับ แล้วจะลงวินัยตอนไหนครับ หลังจากที่ตักเตือนแล้ว ตักเตือนมาพอสมควรแล้วพฤติกรรมไม่ยอมเปลี่ยน ไม่มีการแก้ไขไม่มีการปรับปรุง ถึงตอนนั้นแหละครับถึงจะใช้การลงวินัย แล้วลงวินัยเพื่ออะไรครับเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ตัดเขาออกจากคริสตจักรนะครับ แต่เพื่อให้เขาสามารถกลับมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องได้ เพื่อตัวเขาจะไม่เป็นแบบอย่างกับคนในคริสตจักรคริสตจักรจะชี้ให้เขาเห็นว่าคนคนนี้ทำไม่ถูกต้องทุกคนจะได้รู้และไม่ทำตามใช่ไหมครับดังนั้นคนที่ทำผิด จะต้องกลับใจต้องยอมรับการตักเตือนครับ ไม่โกรธแค้นไม่ขมขื่น นี่แหละครับ ส่วนสมาชิกในคริสตจักรที่ร่วมกันลงวินัยจะต้องเห็นความผิด นะครับเห็นขออภัยเห็นคนที่ถูกที่ทำผิดนั้นน่ะ เป็นพี่น้องนะครับไม่ใช่เป็นจำเลยของคริสตจักรนะ แต่ต้องทำต่อเขาด้วยความรักท่านที่รักครับ การที่เราจะตักเตือนใครสักคนหนึ่งในคริสตจักรเนี่ยเป็นเรื่อง ยากนะเป็นเรื่องยากนะครับ บางทีเราก็ไม่กล้าจะพูดอะไรเพราะกลัวเขาจะสะดุดโดยเฉพาะบางคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่เนี่ยเราก็ไม่กล้าไปพูดอะไรกับเขาแรงๆ นะแต่ท่านที่รักรู้ไหมครับการพูดความจริงด้วยความรัก จะเป็นเหตุทำให้เราเสริมสร้างซึ่งกันในชีวิตของคริสเตียนให้เติบโตขึ้นในความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์ครับดังนั้นครับเราอย่า อ่อนล้าในการทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับถ้าเราพบอะไรที่มันผิดแล้วเราคุยปรึกษากับผู้นำก่อนนะครับถ้าผู้นำเห็นว่าโอเคนะ ผู้นำก็จะไปตักเตือน แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าไปตักเตือนเขาโดยตรงเอาควรนำเรื่องนั้นไปปรึกษากับผู้นำกับกรรมการคริสตจักรผู้ปกครองก่อนแล้วให้เขาไปตักเตือนนะครับถ้าตักเตือนไม่ฟังทำไงครับลงวินัยครับร่วมกันลงวินัย เป้าหมายคือให้เขากลับมาอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เอาละครับพี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมสองเธสะโลนิกานะครับบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามครับและวันพรุ่งนี้ครับเรามาดูพระธรรมกาลาเทียครับว่านะอาจารย์เปาโลไปที่กาลาเทียแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ